วิธีทำแกงเปรอะหน่อไม้นะคะ หรือว่าแกงหน่อไม้สดใส่น้ำใบย่านาง เมนูแซ่บๆนะคะ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ฝนตกบ่อยๆค่ะ ทานสดน้ำร้อนๆโล่งคอเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะตำข้าวก่อนนะคะ เป็นข้าวเบื่อเนาะ ข้าวเบื่อก็คือข้าวสวยนะคะนำไปแช่น้ำหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ แช่ให้เขานิ่ม จากนั้นก็นำมาตำแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะ เมื่อข้าวละเอียดแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปตาม ตำตะไคร้ให้พอเอ่อพอหยาบนะคะ พอหยาบหยาบพอค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ถัดไปก็ใส่พริกแดงจินดาลงไป ถ้าใครจะใส่เป็นพริกแห้งก็สามารถใส่ได้ค่ะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ตำทุกอย่างผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะในส่วนของพริกแกงนะคะ พริกแกงหน่อไม้หรือว่าพริกแกงเปอะเนี่ย ไม่ต้องตำให้แหลกนะคะ แค่พอหยาบๆแบบนี้พอค่ะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นหน่อไม้สดกัน จะใช้เป็นวิธีการสับก็ได้นะคะ แต่ว่าแค่เลยชอบเป็นวิธีหั่นแผ่นแบบนี้ แผ่นนะคะไม่ต้องให้บางเกินแล้วก็ไม่ต้องให้หนาเกินเนาะค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทำขั้นตอนถัดไปกันได้เลย ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดก็ใส่หน่อไม้ที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปได้เลย เราจะต้มให้หน่อไม้จืด เพราะว่าหน่อไม้ที่แค่เลยใช้เนี่ยมันขืนเนาะ แต่ถ้าหากว่าใครใช้เป็นหน่อไม้หวานนะคะ ไม่ต้องต้มให้มันจืดก็ได้ค่ะ ระยะเวลาในการต้มก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีระหว่างที่เราต้มหน่อไม้นะคะ เราก็จะหั่นเห็ด แค่เลยใช้เป็นเห็ดออรินจินะคะ ตามด้วยชะอม เด็ดชะอมใส่ไปพร้อมกับในเห็ดได้เลยค่ะ เพราะว่าสองอย่างอันนี้มันสุกง่ายเราจะใส่พร้อมกัน ตามด้วยใบแมงลักค่ะ หรือว่าคนอีสานเรียกผักอีตู่เนาะ เพิ่มความหอมให้กับแกงเปรอะหน่อไม้ของเรานะคะ เมื่อเด็ดผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน่อไม้ของเราก็ต้มมาครบเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จืดแล้วนะคะ เราก็นำไปรินน้ำทิ้งได้เลยค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทำแกงเปรอะกันได้เลย ใส่น้ำย่านางลงไปในหม้อ ตอนที่ใส่น้ำย่านางเนี่ยก็หาพวกกระชอนตาถี่หรือว่าตะแกรงตาถี่แบบนี้มากรองด้วยนะคะ ตอนที่เราคั้นน้ำย่านางเนี่ยมันก็จะมีเศษใบย่านางเห็นไหมคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ ใส่ลงไปได้เลย เมื่อใส่พริกแกงลงไปแล้วเราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะ เมื่อเขาเดือดแบบนี้ค่ะ ก็ตามด้วยหน่อไม้นะคะ ที่เราต้มไว้จนจืดเนี่ยใส่ลงไปได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะใส่น้ำปลาร้าลงไป ใครทานผงชูรสก็ใส่ผงชูรสลงไปได้ แต่ว่าแค่เลไม่ใส่ และในส่วนของน้ำปลาแค่เลจะยังไม่ใส่ เพราะว่าในน้ำปลาร้าเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตั้งให้เขาเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ เมื่อเขาเดือดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆชิมรสชาติให้ได้ตามชอบ ขาดเหลืออย่างไรก็สามารถเติมได้นะคะ ทั้งชูรสทั้งน้ำปลาเนาะ ค่ะ เมื่อเขาเดือดนะคะ เราก็จะใส่เห็ดออรินจิกับชะอมที่เราเด็ดแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดใส่ลงไปได้เลย ชะอมกับเห็ดเนี่ยสุกง่ายมากเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนจะยกลงจากเตา ก็ใส่ใบแมงลักลงไปเพิ่มความหอมค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็สามารถปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงเปรอะหน่อไม้หรือว่าแกงหน่อไม้สดใส่น้ำย่านางนะคะ เมนูแซ่บๆ สดน้ำร้อนๆโล่งคอเลยทีเดียวค่ะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ